โยโย่ทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กันในเกม อาร์ วี ฮะ แล้ววันนี้เราก็จะเล่นตัวละครต้นไม้นะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้นั้นผมนั้นเล่นไม่ค่อยเป็นเลยแม้แต่น้อยนะครับผม ซึ่งแน่นอนวันนี้ก็จะเป็นเกมแรกของช่องผมนะฮะ แล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า ซึ่งในฝั่งตรงข้ามก็จะมียอนโอ้โหพระเจ้าช่วยยอนนี่ skin นี่น่ารักจริงๆ ผมน่าจะติดตามมองไปตลอดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรื่องเราก็ มีคนบินไปแล้วนะฮะไม่รู้มันคืออะไร โอ้ เยี่ยกว้าง แล้วตอนนี้เราก็ช่วยเพื่อนฟาร์มนะฮะแล้วเราก็ออกไป ช่วยไวโอเลตแล้วไวโอเลตเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็ลุมประชาทันไอ้เจ้าแมลงตัวนี้นะแมลงสัตว์มันต่อยแล้วก็ซัดมันล่วงเลย ยอนนี่ก็ โอ้ย เอาละ นี่แน่ โอ้ย น้อยแน่ เย่ โอ้ยนี่ ยิงจังเลยตบแม่มเลยนี่ โอ้โหมันว้าโอ้ flicker หนีโอ้โหถ่ายไม่โดนนะครับท่านผู้ชม โอ้เฮ้ย โอ้ไม่จริง ยิงกูนะ ว้า ให้ตายสิอย่างนี้เราต้องรีบวิ่งนะไปจิ้มจักรจันทร์ แล้วมันก็ถุยใส่เรา โอ้ยิงลงไปหนึ่งทีแล้วก็จิ้มจักรจันทร์ แล้วเราก็เดินหนี โอ้ยโดนสอดพระเจ้ายิงใส่ ตรงนั้นมีไฟนะฮะเราต้องรีบเข้า เข้าไป ตบแม่มเอ็กคิวอย่างนี้ไถโอ้โห double kill นะ ไอยอนมึงหลายรอบแล้วขอทันทีเลยมึง อีแน่ โอ้โหนี่คือฝนหลวงของพ่อ มันจะสวนอีก ตายดิ ผมวืดอ่าอย่างน่าก็ตาย พิชิบ คาแรคเตอร์ว่าไงครับตอนนี้ จิ้มลิงต่อ และไอยอนก็ได้พุ่งกวางพุ่งชนเพื่อนโอ้โหแต่ตอนนี้เราก็มานั่งตีป้อมหน้า ไอยอนมันก็ยิงเพื่อนผมนะ แล้วป้อมศัตรูจะแตกหรือไม่ แตกอยู่แล้วนะแล้วเราก็ตามยอนไปนะยอน flicker ไปแล้วโอ้ย สวนโอ้ยเจ็บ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  แล้วผมก็วิ่งมานี่นะ แล้วผมก็พุ่งเข้าไป ตบไม่โดนนะแล้วก็โดนล็อก เอ้ย แล้วตอนนี้ผมก็มาฟาร์มคีฟเก็บเงินแป๊บนึงแล้วแล้วก็ลงไปล่างนะไปจัดการมาเลย แล้วมันก็ไปนู่นแล้ว ช่วยจริงๆมันเอาป้อมเราไปกินด้วย ไอ้อเล็กเตอร์มึง ขัด skill แม่มเลย แล้วก็หาเงินสักครู่นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้าว เอาแล้วเจ้านี้ หัวไปหนึ่งที แล้วมันก็หนีไปแล้วครับ อยากจะลองให้ไอ้ชุบมันตบ อ้า เฮ้ยเอาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาใหม่ได้นะฮะ หาเงินชิวๆกันนะ โอ้ยเฮ้ยไอ้สองตัวนี้อีกแล้ว เฮ้ย สวนนะ สวนนะ บอกเลยว่าสวน อือหือล็อกเพื่อน ตบเลย จิ้มด้วย นี่ไง จังหวะนี้เราต้องได้ป้อมกลางนะฮะ โอ้โห เอ เค มายิง โอ้โห ระวัง โอ้โห ตายห่า เออ เรียบร้อยนะฮะ ยอนเราไม่รอด มาเลกเตอร์ มา มาหยานช่วย หยาน เฮ้ย ช้าจัง เออ จังจัง อี เฮ้ย สวย น่าไปเหยียบกับดักหนูเขาอีก เฮ้ย เวลา ฟาร์มเงินชิวๆนะ เออ มาดิ มาดิ รอบนี้อยู่ผมแข็งเอง ทำไมเลือดมันไหลไปน้ำอย่างงี้วะถอยดีกว่าไม่อยู่ละ เออ อย่าเห็นนะ จีแมงกูตบสวน เฮ้ย ดาเมจกูอยู่ไหน ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวฉันช่วย โอเค ผมก็เกิดมารอบที่หนึ่ง มันก็ล็อกเพื่อนผมแล้วมันก็ตายนะฮะ เยี่ยมไปเลย โอ้ไม่นะเพื่อน โอ้ไม่จริงแล้วผมก็มาช่วยเพื่อนไม่ได้อีกแล้วนะ นี่นะใช้ลามบอส ไอ้หยาดก็มาเติมนะ ไอ้นี่ตายนะ มันหลายรอบเลย นะ โอ้โหยอมไม่แกผมขอไม่ยุ่งแล้วกัน ผมแยก เคลียร์คิวก่อน แล้วก็มาตัดมาตอนที่ผม กำลังจะเข้าไฟนะฮะ แต่ว่าไม่เข้าดีกว่า เออ ตบ โอ้โหดูมันรูด นี่คนแทงนะเว้ย เอาแล้วจังหวะนี้ผมก็จิ้มมังกรนะ
ค่อยๆเรียนรู้ไป
จิ้ม อ่ะ <laughs> ไอยอนโง่ ถ้ายอนมาดูคลิปผมอยู่ตอนนี้นะ ขอโทษแล้วกันที่ด่า เออเออว่าแล้วล็อก ดีแล้วออกจากป้อมทัน นี่แน่สมน้ำหน้าตายซะ
เหมือนฤดูใบไม้ผลิ
ตอนนี้ต้องได้ป้อมบนนะฮะ นี่แน่สวย เฮ้ยแรงจัง ขอสวนหน่อย อืม สวนแค่นี้พอนะฮะ เราถอยดีกว่า เฮ้ย ถึงโดนเมื่อกี้ก็ไม่น่าตายหรอกมั้ง
ทั้งสิ้น
โอ้ยตอนนี้เราผมต้องรีบไปช่วยไวโอนะอุ้ยไวโอมีก่อเกิดช่วยด้วยอ้าวอย่างนี้ถอยดีรออะไรไม่อยู่แล้วครับ แล้วก็ไปหาเงินอะไรตามสบายใจเฉิบนะ แล้วก็มาช่วยหยานอ้าวหยานตายโอ้โหโอ้ไม่มันลง มาดิไม่มีล็อกเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิผมสวนนะ สวนนะ โอ้โห แตกละ อุ้ย คีล่าหนีไม่ได้โอ้โหไม่ทันนะ หนืดเกิน ตอนนี้ก็ฟาร์มคีฟชิวๆเดินมากลางนะรอเติมแต่ไม่เติมดีกว่าออกไปข้างนอก ไปล่อซื้อ skill ล็อกของอเล็กเตอร์นะแล้วก็ตบยีน่าไปหนึ่งทีพุ่งไปหายีน่านะแล้วก็ ulti ใส่อเล็กเตอร์อย่ามาพอดีเฮ้ยอยู่ในการคำนวณหรือเปล่าโอ้โหแล้วมันไปแล้วไม่รอด้วยรอก่อน โอเคกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วก็ยิงหยาน หืม เวลแรงมากตบเลยบ๊ายบายไบโอไว้เจอกัน เฮ้ยทำอะไรทำอะไรกูนี่ เรียบร้อยยีน่าไอเสียงเคง ผมก็ยอนอยู่เดียวตัวเดียวตอนนี้ ดูดูมันดูมัน
Infinite Slayer has been defeated.
คีล่าไม่เท่าไหร่ไอ้โอ้ตัวข้างหลังนี่ลูดทีเกือบหาย โอเคแล้วเราก็มากลับมาอีกครั้งนะเมื่อกี้นี้เป็น time speed นะ speed
คำตอบของ
แบบเร่งเวลารวดเร็ว
สงสัย ล้วนอยู่เบื้อง
แต่แกไม่รอดแน่ฉันจะจบบ้านแก ตอนแรกเล็งคนอื่นมายิงเฉยเลยหน่อยเนี่ย เจอปืนกลกูสวนหน่อยเป็นไง มันยังจะหันสวนอีก ยีไม่ไหวบ้องหูเอ็ก คิว เรียบร้อยล่วงไปหนึ่งลาย เอ็กสวยอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้จบนะอย่างนี้จบ จบแน่นอน ไม่รอให้สวนนะฮะบ๊ายบายทุกคน
仮想の質量を押し出す。挙式、紫。
เรียบร้อยเรียบร้อย ตาแรก ของผมในช่องนะในคลิปแรกของช่องนะชนะนะครับผม สุดยอดอันนี้คือไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรนะมันก็คือการเล่นชิวๆทั่วไปเนี่ย เออ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าใครอยากเห็นผมเล่นกับ คนตัดต่อของผมหรือเล่นกับ ท่านผู้ชมแบบไลฟ์สดอะไรอย่างงี้แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะ แต่ว่าไลฟ์สดเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องนึง มาใครโอ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยโอ้โหสุดยอดไหม ตบมือตบมือแน่ แล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน Goodbye.